โอ้โห ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ขอเสนอคลิปพิเศษประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึงมันคือความจริงแต่ก็พูดไม่ได้ แฮชแท็ก Saveบังซา เพื่อเป็นการตอกย้ำ ว่าในสังคมนี้ ถึงแม้เรื่องราวที่เป็นความเป็นจริง แต่ก็พูดไม่ได้ หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทำสถิตินิวไฮ ทั้งผู้เสียชีวิตและผู้ติดเชื้อ มีผู้เสียชีวิต มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน และมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเก้า ราย ในโลกออนไลน์มีกรณี แฮชแท็ก Saveบังซา ใครคือบังซา บังซาคือใคร บังซาคือเจ้าหน้าที่จิตอาสา ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วถูกส่งเข้าโรงพยาบาลสนามบุษราคัม และเนื่องจากเป็นอาสาสมัครกู้ภัยจึงทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นๆ และเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จึง ออกมาเปิดเผยเรื่องราวต่างๆ แต่แล้วก็ต้องถูก ไล่ออกจากโรงพยาบาล ด้วยเหตุผล ถึงแม้เป็นความเป็นจริง แต่ก็พูดไม่ได้ เพื่อนๆลากันล่ำให้เมื่อถูกให้ออกจากโรงพยาบาลสนาม นี่คือเรื่องราวที่บอกว่า บังซาเป็นอาสาเขาออกมาเล่าปัญหา ในโรงพยาบาลสนามปุษราคัมแต่พูดแล้วไม่ถูกใจคนใหญ่คนโต ตอนนี้บังซาโดนให้ออกจากพื้นที่โรงพยาบาลแล้ว เขาเป็นอาสาเขามาด้วยหัวใจ แต่รัฐบาลแก้ปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้หรือช่วยกันส่งเสียงให้เขาด้วยบังซา Saveบังซา ดู Saveบังซาแล้วหดหู่เขาออกมาพูดความจริงพูดถึงวิกฤต แต่รัฐให้เขาออกจากพื้นที่คนหน้างานเหนื่อยนะเขาทำเต็มที่แล้วแต่รัฐบาลทำอะไรบ้างนอกจากปากดีไปวันๆแล้วก็มีแคปชั่นจากไทยรัฐเปิดใจบังซาผู้ป่วยโควิดสุดอัดอั้นรั่น โรงพยาบาลสนามปุษราคำวิกฤตแล้วนั่นจากไทยรัฐนิว เราเป็นพยาบาลที่เพิ่งกลับจากการช่วยโรงพยาบาลปุษราคำสิบสี่วัน ช่วงแรกเราร้องไห้เกือบทุกวันเครียดจากการทำงาน ขึ้นเวรสิบหกชั่วโมงเกือบทุกวันด้วยภาระงานที่ล้นมือ พยาบาลไม่เพียงพอกับคนไข้พยาบาลหนึ่งคนดูแลคนไข้ แปดสิบถึงร้อย เข้าใจและเห็นใจคนไข้ที่เป็นจิตอาสาเราขอกราบหัวใจ แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่มีแคปชั่นประกอบภาพว่านาทีผู้ป่วยที่ร่วมเป็นจิตอาสาช่วยคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ ในโรงพยาบาลปุษราคำกอดลาบังซาเหมือน หนึ่งห้า บังซาเหนือหนึ่งห้า หลังจากที่ถูกให้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อสักครู่ การพูดความจริงเป็นสิ่งรับไม่ได้ในยุคนี้ พี พี ที วี รายงานข่าวมีรายละเอียดว่าเชิญออกจากโรงพยาบาลสนามบังซาหนุ่มไลฟ์สดแฉระบบในโรงพยาบาลสนาม ข่าวนี้เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เปิดภาพสุดสะเทือนใจโรงพยาบาลปุษราคำแพทย์พยาบาลอาสาเร่งขนย้ายศพผู้ป่วยโควิดออกจากพื้นที่ด่วน แม้เจ้าหน้าที่ไม่มีชุดป้องกันการติดโรค ขณะที่บังซาหนุ่มกู้ภัยไร้เฟซบุ๊กแฉระบบโรงพยาบาลปุษราคำจนต้องโดนเชิญออกจากโรงพยาบาลสนาม คลิปการไร้บางส่วนบางตอนของผู้ใช้เฟซบุ๊กว่าเหนือหนึ่งห้าหรือที่รู้จักกันดีในนามบังซาอาสากู้ภัยที่ติดโควิดที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามได้ออกมาเปิดเผยความเป็นอยู่ของผู้ป่วยภาพการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลไปถึงเจ้าหน้าที่อาสาและพลเมืองดีที่ช่วยกันขนย้ายผู้ศพผู้ป่วยที่ติดโควิดออกจากโรงพยาบาลโดยมีชุด พี พี อี เพียงไม่กี่ชุดจนเกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก บังซาเป็นหนึ่งในผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดที่รักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม ในช่วงหนึ่งได้สะท้อนให้เห็นถึงระบบการบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามที่มีช่องว่างหลังจากก่อนหน้านี้เขาได้เผยแพร่คลิปวิดีโอท้าให้นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขเข้ามาดูระบบงานในโรงพยาบาลสนามเพื่อจะได้รู้ว่า เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักแค่ไหน หลังจากที่ตัวเองเข้ามาในโรงพยาบาลสนามก็เห็นระบบการจัดการผู้ป่วยการจัดการสาธารณูปโภคไม่เพียงพอ ต่อความต้องการที่มีผู้ป่วยมากกว่าพันคน นอกจากนั้นยังเห็นบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม ตนจึงอาสาเข้ามาแบ่งเบาหน้าที่ของทีมแพทย์และพยาบาล และมองว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะสื่อสารว่าสามารถบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามได้นั้นไม่เป็นความจริง จึงอยากให้ผู้ที่ดูแลกระทรวงสาธารณสุขหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลอย่างจริงจัง แม้แต่เรื่องสาธารณูปโภค เรื่องความปลอดภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนภัยฉุกเฉิน วีลแชร์ไม้เท้าเดินสี่ขาถังออกซิเจนราวจับในห้องน้ำ กล้องสำหรับวิดีโอคอลขอความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างยังขาดแคลน ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าบังซาถูกห้ามไม่ให้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อาสาภายในโรงพยาบาลบุษราคัมแล้วพร้อมเชิญออกจากโรงพยาบาลทันทีจนโลกโซเชียลพากันติดแฮชแท็ก Saveบังซาจนเจ้าตัวก็สงสัยว่า สุดท้ายตนเองหายจากโควิด สิบเก้า หรือยังถึงให้ออกจากโรงพยาบาลสนามทั้งที่ไม่ได้ตรวจหาเชื้ออีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครแจ้งว่าให้ตนไปอยู่ที่ไหน ส่วนตัวตนมองว่าให้ตนกลับไปที่บ้านก็อาจเป็นคลัสเตอร์ใหม่ คลัสเตอร์บังซาก็ได้ และนอกจากนี้กระปุก ดอท คอม ก็ได้รายงานข่าวดังกล่าว ในเรื่องราวของบังซา กระปุก ดอท คอม ได้โพสต์ว่า เปิดใจบังซาจิตอาสาถูกไล่พ้น โรงพยาบาลบุษราคัม ลั่นคนเจ็บได้แต่มองคนตาย นี่ไม่ใช่การประจาน บังซาจิตอาสาเปิดใจหลังถูกออกจากโรงพยาบาลบุษราคัม คาดปมไร้สดเผยปัญหา ชี้ไม่ได้อยากประจานแค่อยากแก้ไข เล่าบรรยากาศคนเจ็บนอนมองคนตาย กลายเป็นประเด็นที่หลายคนแสดงความเห็นสำหรับบังซา หนุ่มจิตอาสาที่ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาตัวในโรงพยาบาลบุษราคัมก่อนจะผันตัวลุกขึ้นมาช่วยงาน ในโรงพยาบาลสนามดังกล่าว ได้เปิดเผยถึงเบื้องหลังที่มีปัญหาหลายส่วนที่ควรจะรับการแก้ไข แต่ต่อมาถูกเชิญออกจากโรงพยาบาลก่อนกำหนด ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นเพราะนำปัญหาออกมาตีแผ่เรื่องดังกล่าว เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม บังซาได้เปิดใจกับรายการเกาะข่าวเที่ยง ระบุว่าจุดประสงค์ที่ออกมาไลฟ์เพื่อต้องการให้เห็นปัญหาที่สมควรเกิดการแก้ไขปรับปรุงไม่ใช่การประจาน อะไรที่มันน่าจะดีกว่านี้ควรมีการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ ที่โรงพยาบาลบุษราคัมมีผู้ป่วยเกณฑ์สีเหลืองสีแดงเพิ่มขึ้นทุกวัน คนเจ็บก็ได้แต่มองคนตาย ผู้ป่วยติดเตียงหลักร้อย ผู้ป่วยเชื้อลงปอดก็มากขึ้น ได้ข่าวจะมีการย้ายสถานที่ตั้งโรงพยาบาลสนามใหม่เร็วๆนี้ อยากให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องคำนึงถึงปัญหาในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้ดี สำหรับจุดที่มองเห็นว่าต้องแก้ไขอันดับแรกคือสุขลักษณะ ต่อมาคืออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยเช่นรถเข็นปุ่มฉุกเฉินที่เตียง การวิดีโอคอลเกี่ยวกับการแพทย์ต้องมีจอวิดีโอคอลทุกมุม เพราะผู้ป่วยที่เตียงจะมีอาการวิตกจริต อย่างตนก็ยังวิตกมาก่อน บรรยากาศด้านในคนตายก็ตายไป คนเจ็บก็มองคนตาย นอกจากนี้ยังมีเรื่องระบบการฝากของ บางคนเข้ามารักษาตัวตัวเปล่า เอาของเข้ามาไม่ได้ ฝากเข้ามาก็ไม่ได้ ยารักษาโรคก็ไม่มี ของที่จำเป็นต่างๆ ติดอยู่ที่จุดตรวจทั้งหมด ทั้งนี้ก่อนจะถูกเชิญออกจากโรงพยาบาลสนาม แพทย์มาบอกว่าตนหายแล้ว แต่ก็ยังข้องใจที่ไม่มีการตรวจซ้ำ แถมยังมีอาการไออยู่ตลอดเวลา แค่มีใบยืนยันว่าหายป่วย จึงกังวลว่าถ้าให้ออกไปข้างนอกตนจะมีเชื้อหลงเหลืออยู่หรือเปล่า และอาจจะไปแพร่ให้คนอื่นหรือไม่อย่างไร เอาไปฟังกันนะครับเรื่องราวของบังซา ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ว่านี่หรือคือสาเหตุที่ต้องถูกเชิญออกจากโรงพยาบาล
มาพูดความในใจครับ ตอนนี้โรงพยาบาลบุษราคัมเตียงเตเตียงใกล้เต็มมากๆครับ นะครับ บางทีต้องตีกลับ กับเคสบางเคสที่เขียวจริง ผมเข้าใจทุกฝ่ายพยาบาลที่นี่ทั้งน้ำตาจิตอาสาทั้งน้ำตาเวลาตี ผู้ป่วยกลับไปหนึ่ง ไม่มีการยืนยันสองอยู่ดี walk out มาเองผมเข้าใจทุกคนวิตกจริตหมดผมไปแรกๆผมก็ต้องวิตกจริตใครก็อยากจะมาโรงพยาบาลใครก็อยากจะมาโรงพยาบาล ซึ่งรัฐ รัฐ ให้บอกว่าคนที่เคสสีเขียวสามารถที่ดูแลอยู่บ้านได้มีบริษัทติดต่อแพทย์มียาไปให้มีอาหารสามมื้อ ผมถามว่าทุกวันนี้เป็นอย่างที่พูดไหมไม่เป็นนะครับผม แล้วใครเล่าอยากจะอยู่บ้านทุกคนไม่เคยเจอกับเชื้อโควิดแบบนี้มาก่อน ใครอยากจะรักษาตัวอยู่บ้านทุกคนอยากมาโรงพยาบาล บางโรงพยาบาลมีสิทธิประกันสังคมบางโรงพยาบาลมีสามสิบบาทแต่เสือกไม่รับโยนมาบุษราคำ โยนมานู่นโยนมานี่แต่เงินเก็บเต็ม ผมถามรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินหรือผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบนะครับว่า คิดยังไง จะแก้ไขยังไง อย่าคิดเพียงแต่ว่าไม่ให้มีคนที่เจ็บป่วยอยู่บนถนนหรือตายบนถนน แต่คิดด้วยสิว่า ทำอย่างไรจะรักษาเขาได้ทำอย่างไรที่จะ ทำให้เขาเข้าใจทำอย่างไรที่จะมีการแพทย์ จากแพทย์สู่บ้านได้ผมโทรศัพท์หนึ่งหกหกแปดหรือไม่หมายเลขอะไรเห็นใจหมอหมอไม่ผิดนะครับทุกคนเข้าใจนั้น โทรไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าจะมีการยืนยันโทรไปสองสามชั่วโมงกว่าจะมีการ พูดถึงกับเรารับสายเรา ผมถามว่าใครอยากตายมีใครอยากตายแม้กระทั่งคุณถูกไหมครับคุณอนุทิน พูดถึงความจริงเหรอครับ อย่ามัวแต่ว่าสร้างภาพ ทุกวันนี้เราอย่ามาทะเลาะกันมาแก้ไขกัน นะ ดูนะดูครับเนี่ยคนรอที่จะเข้าไปเต็มไปหมดเลยครับ คนดูเต็มไปหมด เตียงไม่มีเตียงพังเตียงขาดที่นอนไม่มีหมอนไม่มี น้ำกินไม่มี คุณสนใจไหมเรื่องระบบสาธารณสุขคุณสร้างโรงพยาบาลสนาม แต่คุณรู้ไหมว่าสาธารณสุขอ่าระบบ สุขาแค่เนี้ย คิดได้ยังไงไม่มีน้ำฉีดตูดอ่ะ ใช้ผ้าเช็ดตูด หมักหมมคนแก่เดินไปเดินมาขี้ลาดเต็มไปหมด จิตอาสาเริ่มน้อยลงหมอเริ่มไม่ไหว ใครจะล้างขี้ที่ห้องน้ำ ตรงนี้โควิด ใครจะเข้ามา ระบบฝากของก็ไม่มี บางครั้งของที่เป็นก็ไม่ได้ได้มา ผมถามว่าคุณบอกว่ารักษาตัวอยู่บ้านรักษาตัวอยู่บ้าน รักษาตัวยังไงอะ รักษาตัวยังไง ไอ้คนที่อยู่บ้านคนกักตัวอยู่บ้านเขายอมกักตัวอยู่บ้าน ทุกคนนะทำตามนโยบายหมด ทุกคนน่ะ ยอมที่จะทำตามเคอร์ฟิวคุณหมด แต่เมื่อทำตามแล้วมีอะไรตอบแทนมีอะไรให้เป็นผลมีอะไรให้เห็นมั่งว่า เขาว่าจะปลอดภัยในนโยบายของคุณ จะเปิดนู่นคุณก็จับจะเปิดนี่ก็จับ ผมถามว่าเคอร์ฟิว ผมถามว่า หยุดแพร่เชื้ออยู่บ้าน ทุกวันนี้ดูที่ตายเพิ่มขึ้นเจ็บเพิ่มขึ้นโรงพยาบาลสนามก็ไม่มี ถ้าจะรีบมีเพื่อที่รับรับรับคนป่วยเอามาไว้ว่าโชว์ว่าเฮ้ยกูรับคนป่วยได้กูรับคนป่วยด้วยแต่ระบบการจัดการไม่ดีขึ้นเนี่ยอย่าเปิด เข้าใจไหมเหนื่อยนี่มีบุตรผมเห็นว่าวัยรุ่นที่มันวิ่งไปรับคนเจ็บอ่ะโอ้แต่ละคนเหนื่อยๆนั่นเลย ไอ้พวกนี้มีบุตรอ่าเด็กๆนี่บุตรน้องๆผมอ่ะเหนื่อยมากนะครับคุณมีมาตรการรองรับเขาไหมความปลอดภัยเขาถ้าเขาขับรถไปรับเนี่ยติดโควิดมาผู้อาสากู้ภัยต่างๆอยู่ล่ะ ศูนย์เอราวัณรองรับเขาไหมผู้อาสากู้ภัยต่างเนี่ย ถ้าพลาดขึ้นมาติดโควิดมีอะไรรับรองเขาไหม แพทย์หมอพยาบาล มีใครรับรองไหมเมื่อก่อนชายแดนใต้มีระเบิดตุ้มตุ้ม ได้เป็นหมื่นเป็นแสนพันถ้าอาสากู้ภัยนะ แพทย์พยาบาลพนักงานที่เนี่ยที่อยู่กับกลุ่มโควิดเนี่ยตายหาขึ้นมา เขาจะได้อะไรธงชาติคุมหรือเปล่าผมไม่เอาธงชาติ เพราะผมรักชาติอยู่แล้ว ฝากให้คิดนะครับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขไอ้กระทรวงสาธารณสุขฝากคิดด้วย แก้ไขอย่างไรทุกวันนี้ไม่ใช่ว่า ให้คนป่วยโล่งข้างนอกแล้วมาตายหาข้างใน ฝากคิด แค่นี้
นั่นคือส่วนหนึ่งที่บังซาได้เปิดเผยเรื่องราวของโรงพยาบาลสนามบุษราคัม จนเป็นเหตุให้ถูกเชิญออกจากการปฏิบัติหน้าที่อาสาสมัครในโรงพยาบาล ก็มันหนักจริงๆ ทำไมพูดความจริงไม่ได้ หนักแบบไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ การยื้อชีวิตผู้ป่วยวันละหลายรายไม่ต่างจากที่เราเคยเห็นภาพในต่างประเทศเลย ผมคิดถึงบังครับ บังออกแล้วที่นี่เงียบเลย เริ่มเชื่อแล้วว่าสิ่งที่นวัดพูด พูดความจริงแล้วจะโดนไล่ รักบังเลยครับ ทำไมเขาต้องโดนแบบนี้ ทั้งที่เขาก็เป็นคนป่วย เขาแค่พูดความจริง แต่รัฐบาลรับไม่ได้ ว่าตัวเองบริหารห่วย ระบบสาธารณสุขมันล่มแล้ว มันคือความจริง คนพูดความจริงโดนปิดปาก นี่ยิ่งกว่าเผด็จการอีก คนดีชอบแก้ไข คนจุดๆชอบแก้ตัว Saveบังซา เดี๋ยวนะ ปัญหาที่ควรจะแก้ คนใหญ่คนโตเขาแก้กันอย่างนี้หรือ แล้วจะไปสอนเด็กรุ่นหลังว่าอย่างไง ขอบคุณ ที่สื่ออย่างไทยรัฐเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนได้ทราบ รักบังจากหัวใจ ออกมาเรียกร้องสิทธิ์พูดความจริงถูกจับ ออกมาพูดปัญหาเพื่อให้ปรับปรุงก็เชิญเขาออก นี่ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา ประเทศมันอยู่แบบนี้เพราะวัฒนธรรมการเยินยออวยกันนี่แหละ ปิดหูปิดตาประชาชน ประชาธิปไตยหรือเผด็จการ รัฐบาลบอกให้ทุกคนช่วยกัน แล้วรัฐบาลทำอะไรบ้าง แค่ความจริงยังไม่กล้าพูดเลย รับสิ่งที่ตัวเองทำได้หรือเปล่า และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย อยากสฝากเพื่อนๆว่า ขณะนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อชัดเจนว่ามันเพิ่มสูงมากขึ้น จากเมื่อเริ่มล็อกดาวน์อยู่ที่ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก คน จนขณะนี้มากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนต่อวัน ความหมายก็คือ นี่คือวิกฤตการณ์แบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ดังนั้น อนาคตเราไม่อาจรู้เลยว่ารัฐบาลจะใช้มาตรการยกระดับให้มันเข้มข้นมากขึ้นเพียงใด หรืออาจจำเป็นต้องใช้ถึงขั้นห้ามออกจากบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่ เพราะขณะนี้คลัสเตอร์สถานีกลางบางซื่อไม่รู้ว่าแพร่เชื้อไปมากมายถึงเพียงไหน เพราะผู้คนนับหมื่นในแต่ละวันที่ไปเบียดเสียดยัดเยียดกระจายตัวไปทั่วไปหมดแล้ว แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนเข้มแข็ง ขอให้ยึดมั่น มีสติ และดำรงตัวอยู่ด้วยความไม่ประมาท อย่างไรก็แล้วแต่ สุดท้ายขอให้ทุกคนรักษาฐานที่มั่นของตนเองคือบ้าน ทำยังไงก็แล้วแต่ให้บ้านของเราปลอดภัย ให้มีพื้นที่สีเขียวสำหรับคนที่อ่อนแอ เพราะเราต้องรักษาฐานที่มั่นสุดท้ายในสงครามเชื้อโรคครั้งนี้ให้ได้ มันหมายถึงความอยู่รอดของทุกคนในครอบครัวของเรา ขอให้เพื่อนๆใช้สติ เข้มแข็ง สงครามกับไวรัสไม่ได้เกิดขึ้นกับประเทศไทยเป็นครั้งแรกในโลก มีประเทศต่างๆที่ประสบปัญหาแบบนี้ แล้วเขาก็ผ่านวิกฤตการณ์ได้ ซึ่งหมายความว่าเราย่อมสามารถผ่านวิกฤตการณ์นี้ได้เช่นเดียวกัน ขอให้มีสติเข้มแข็งและขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้โชคดีนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตย ไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่ง กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆ ทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศร กดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศร เลือกประเทศที่ท่านพอใจ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศ หากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ หนึ่งพันเก้าร้อย คลิป วิธีการง่ายที่สุดคือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ เพียงเท่านี้ คลิปล่าสุดมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คลิป จะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ หนึ่ง กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวา เวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่สอง สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะครับก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
เอ่อจะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ